เจริญธรรมสำนึกดีนักศึกษาโลกุตระทุกทุกคน วันนี้จะมาพูดเรื่องของพระพุทธเจ้า รู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกออกบวชเพราะอะไร ออกบวชเพราะอะไรรู้ไหม จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าออกบวชเพราะแพ้โหวต แพ้โหวต คือ ในสมัยพุทธกาลนี้ การปกครองแบบราชาธิปไตย คือพระราชาเป็นใหญ่ ในตระกูลนั้นนะจะขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นราชา แล้วในตระกูลนั้นสมัยนั้นก็มีการรบราฆ่าฟันกันเหมือนกัน มีการแบ่งชนชั้นวรรณะนะเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับ สังคมแบบนั้นนะสังคมแบบชนชั้นทำไมจะต้องแบ่งชนชั้นทำไมต้องแบ่งวรรณะทำไมอะไรล่ะทำไมต้องมีการรบราฆ่าฟันกัน นะพระพุทธเจ้าไม่เห็นด้วยเราจะต้องมารบราฆ่าฟันกันนะสุดท้ายก็เมื่อ มีศึกสงครามก็ต้องออกไปรบอีกนะ ในที่สุดนะมีการประชุมกันนะมีพูดคุยกันอะไรต่างๆแล้วพระเจ้าก็เสนอว่าไม่มีชนชั้นได้ไหมไม่มีชนชั้นคือประเทศเรียนมีการแบ่งชนชั้นวรรณะมีกี่วรรณะนะ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรแล้วสุดท้ายคือ จันทานคือพวกตกวรรณะ เห็นชนชั้นต่ำ ถูกดูถูกเหยียดหยามมากเลยนะ เจ้าชายเห็นว่าโอ้มัน ทำยังไงเนี่ยเจ้าชายออกมาเห็นสังคมข้างนอกนะ สังคมในวังออกมาสังคมข้างนอกมันแตกต่างกัน บอกแล้วว่าเจ้าชายเสด็จออกจากวังมาไม่เป็นทางการ ไม่มีการต้อนรับไม่มีการสับสู้ขับต้อนรับขับสู้ก็มาเห็นสังคมอะไรเห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บเห็นคนตาย แก่ยังไงแก่ในวังนั้นเป็นแก่ที่ ดูดีสะอาดสะอ้านแต่คนแก่ข้างนอกวังเป็นยังไง นะลูกหลานทิ้งมานั่งขอทานในประเทศเดียวโอ้โหนั่งคนขอทานเยอะแยะมากมาย มากจริงๆนะในประเทศเดียวขอทานนั่งขอทานเนี่ยเจ้าชายมาเห็นสังคมแบบนั้นนะ โอ้โห โอ้โหแล้วเราอยู่ในวังมันสุขสบายแต่สังคมข้างนอกมันทุกข์ขนาดนี้เลยเหรอ เห็นคนแก่นั่งขอทานเห็นคนเจ็บคนป่วยไม่มีหมอไม่มียารักษาเพราะยากจน ไม่มีหมอไม่มียา ปล่อยให้นอนครวญครางกันนั่นแหละนะ โอ้เจ้าชายเห็นแล้ว ก็สลดพระทัย เห็นคนตายโอ้สุดท้ายโอ้สังเวชสลดใจ นะ กลับไปก็อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนสังคมอ่ะ เพราะงั้นก็เนี่ยเลยว่า แล้วก็อะไรอีก ในที่สุดการโหวตว่าเจ้าชายว่า ผมเห็นอย่างนี้คนจะเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องไปรบราฆ่าฟันกันได้ไหม สงครามเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องล้มตายกันนะเพราะงั้นเราพูดกันได้ไหมเจรจากันได้ไหมพูดคุยได้ไหมยอมกันได้ไหม เสร็จแล้วก็มีการโหวตกันในสภา มีสภานะสมัยนั้นมีสภานะทุกอย่างมีการตัดสินในสภา เจ้าชายสิทธัตถะไปยิง ไปอะไรนะไปจับนก ที่อะไรที่เทวทัตยิงอ่ะ นกยิงตกลงมาเจ้าชายสิทธัตถะไปช่วยนก ทะเลาะกันนะเด็กทะเลาะกันนะนกเป็นของฉันนกเป็น ของฉันของข้าอะไรเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเข้าสภา สภาต้องตัดสิน ว่านกเป็นของใคร นะสภาเห็นว่าคนที่ช่วยชีวิตคนที่ ช่วยชีวิต คือคนชนะคนที่ทำลายชีวิต คนแพ้ในที่สุดเจ้าชายก็ถูกโหวตว่าเจ้าชายเป็นเจ้าของชีวิต เจ้าชายช่วยนกให้มีชีวิตเพราะงั้นเจ้าชายต้องเป็นเจ้าของชีวิต สภาก็เลยโหวตให้เพราะงั้นสมัยนั้นมีการโหวตมีการอย่างนี้แหละสุดท้ายว่ารบราฆ่าฟันกันเนี่ย มันไม่ดีเจ้าชายไม่เห็นด้วยไม่อยากจะมีอย่างนั้นหรอกในที่สุดโหวตแพ้ ว่าจะเอายังไงจะเอาเห็นกับด้วยกับเจ้าชายสิทธัตถะไหมหรือไม่เห็นด้วย โหวตกันปรากฏว่าเจ้าชายแพ้โหวต เจ้าชายก็ทุกข์ไม่รู้จะทำยังไงนะขืนถ้าอยู่ต่อไปเราจะต้องมีส่วนในการฆ่าคน เราต้องมีส่วนนะเรานั่งอยู่บน ความสุขแต่ว่านั่งอยู่บนความทุกข์ของสังคม นั่งอยู่บนกองทุกข์ของสังคมเจ้าชายก็ต้อง ไม่ไหวถ้าอยู่อย่างนี้เราเป็นผู้ที่ต้องมีส่วนในการฆ่าฟัน ต้องมีส่วนในการทำสงคราม เพราะงั้นเลยพระองค์ก็เลยทิ้งความสุขของพระองค์ที่มีอยู่แล้วตัดสินพระทัยเลยไม่เอาละถ้าอยู่อย่างนี้เลยไม่เอาละ แล้ว ทิ้งความสุขออกจากวังนะออกจากวังนี่แหละคือการออกบวชของเจ้าชายก็คือเรื่องของการบ้านการเมืองนั่นเอง เรื่องของการเมือง คำว่าการเมืองคือเรื่องของบ้านของเมืองคือเรื่องของสังคม คือการอยู่ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันนั่นแหละเรามีส่วนในการเรื่องของบ้านของเมืองผู้ที่มาทำงานการเมืองก็คือจะต้องมาช่วยสังคม ช่วยสังคมช่วยเหลือประชาชน เจ้าชายเห็นว่าเราอยากจะช่วยสังคมอยากจะช่วยประชาชนแต่ไม่สามารถจะช่วยยังได้เพราะงั้นเราไม่เอาละ จะอยู่อย่างนี้ไม่เอาละเป็นกษัตริย์ก็ไม่เป็นละ เจ้าชายเป็นรัชทายาทนะสุดท้ายเจ้าชายก็ทิ้ง เงินทิ้งทองนะทิ้งทรัพย์สมบัติออกมานะ สุดท้ายก็ได้พบแสงสว่างนะพบแสงสว่างคือสิ่งที่พระเจ้าโอ้สิ่งเหล่านั้นไม่ได้หรอกเพราะต้องมาเดินทางอย่างเงี้ยนะเดินทางแบบสายแห่งพุทธนี่แหละนะพระเจ้าก็มาศึกษาเรียนรู้หลังจากที่เจ้าชายได้เรียนรู้ศึกษานะออกบวชมาทิ้ง ง่ายไหมการออกบวชเนี่ยมันง่ายไหม ไม่ใช่ของง่ายนะเพราะอะไรเพราะเจ้าชายอยู่ในวัง มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ออกบวชเป็นฤาษีชีไพร แล้วมันยากหรือง่ายอ่ะ
ยาก
ยากมากๆเลยไม่ใช่ของง่ายพระเจ้าต้องมาใช้ชีวิตอย่างคนขอทาน
ต้องสู้กับกิเลส
พระเจ้าใช้ชีวิตอย่างคนขอทานเลยนะเป็นยังไง คือเรียกว่าจาริกภิกขาจาร มีผู้ให้ก็อิ่มไม่มีผู้ให้ก็อด เคยพูดหลายครั้งเนาะ มีผู้ให้ก็อิ่มไม่มีผู้ให้ก็อด จะอิ่มจะอดขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับน้ำใจของชาวบ้านชาวบ้านมีน้ำใจก็จะให้ไม่มีน้ำใจก็ไม่ให้นะก็เดินไปอย่างนั้นนะ นี่แหละการใช้ชีวิตของเจ้าชายดูสิจาก มีอยู่บนกองเงินกองทองเนาะจะกินอะไรจะอะไรโอ้โหสบายสุขสบายแต่ตอนนี้ต้องมาใช้ชีวิตอย่างอนาคาริกชนไม่มีบ้านไม่มีเรือนเรียกว่าอนาคาริกะ อนาคาริกชนคือคนไม่มีบ้านไม่มีเรือน ลำบากไหมลำบากแล้วก็เดินไปไหนเนี่ยคนก็ไม่รู้ เจ้าชายไปไหนก็เหมือนคนขอทานเป็นไงคนขอทานคนก็ดูถูกเหยียดหยามใช่ไหม ดูถูกเหยียดหยามทำไมเป็นผู้ชายทำไมต้องมาทำยังไงโอ้โหดูถูกเหยียดหยามไง ด้วยสายตาด้วยวาจาด้วยคำพูดต่างๆเจ้าชายก็ต้องทน เพื่อจะ ไม่เอาละแม้จะอยู่ความสุขอยู่บนกองเงินกองทองก็เป็นความสุขที่อยู่บนความทุกข์ของคนอื่นพระเจ้าชายต้องทิ้งแล้วก็เพื่อมาแสวงหาสิ่งที่เรื่องของศาสนาเรื่องของจิตวิญญาณ แต่ในที่สุดก็ไปศึกษาเรียนรู้ตามสำนักต่างๆในที่สุดก็ไม่สามารถจะแก้ทุกข์ของสังคม ทุกข์ของสังคมก็คืออย่างนี้แหละ การเอารัดเอาเปรียบคนโง่ตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดใช่ไหมโอ้ในสังคมชนชั้นอย่างที่บอกนะใครเคยไปประเทศอินเดียบ้างไม่มีเนาะ หลวงพ่อเคยไปแล้วนะประเทศอินเดียโอ้ไป 3-4 ครั้ง3 ครั้งพอละไม่ไปละรู้แล้ว เสร็จแล้วก็นี่แหละ เจ้าชายเห็นสังคมอย่างนี้มันไม่สังคมที่มันความสุขของตัวเองมีความสุขแต่อยู่บนความทุกข์ของประชาชนสุดท้ายพระเจ้าก็ต้อง ไปศึกษาเรียนรู้แต่ก็ผิดหวังเศร้าสลดพระทัย เพราะอะไรเพราะในสังคมศาสนาก็มีแต่ นั่งหลับตา <laughs> มีแต่นั่งหลับตาเนาะนั่งหลับตาแล้วก็ไม่เห็นนั่นไม่เห็นไม่ไปเห็นโน่นเห็นนี่ที่เห็นคือเห็นอะไร เรียกว่ามโนมยอัตตาจิตปั้นจินตนาการขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นนรกเป็นสวรรค์เป็นอะไรจินตนาการขึ้นดังนั้นเลยไม่ใช่ของจริงแล้วก็สามารถไม่สามารถแก้ปัญหาสังคมได้นะบุญหรือกุศลสิ่งที่ทำในชาตินี้ต้องไปได้ในชาติไหน ได้ชาติหน้านุ่นตายไปเลยถึงจะได้โอ้เจ้าชายมัน ไม่ใช่อะอย่างนี้ไม่ใช่หรอกเราอยากจะแก้ปัญหาสังคมในปัจจุบัน นะ ทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบ นะเนี่ยหลังจากที่พระเจ้าได้ตรัสรู้แล้วเนาะแสวงหาแล้วก็ไม่ใช่ทางแล้วก็มาเปลี่ยนทาง โดยการได้มาทบทวนเรียกว่าเตวิชโช นะใช้เตวิชโช รู้จักเตวิชโชไหม วิชาสามมีอะไรบ้างหนึ่ง บุพเพนิวาสานุสติญาณสองจุตูปปาตญาณสามอาสวัคขยญาณ นี่เรียกว่าบุพเพนิวาเรียกว่า วิชาสามหรือเตวิชโชเตวิชโชวิชาสามแต่ก่อนเราคิดว่าเตวิชโชก็คือไปนั่งหลับตาเดี๋ยวก็จะได้เดี๋ยวจะได้ไม่ใช่คือนั่งหลับตาเพื่ออะไรเตวิชโช นั่งหลับตาเพื่ออะไรเพื่อทบทวน อันที่หนึ่งเนี่ยบุพเพนิวาสานุสติญาณแปลว่าการระลึกย้อนทบทวนในชีวิต ในสิ่งที่ผ่านมาสมัยอยู่ ในวังมีความสุขมากเลยอย่างนั้นอย่างนี้อ๋อเสร็จแล้วออกมาบวชบวชแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้ตามสำนักต่างๆเป็นยังไงมันไม่ใช่ทาง ไม่ใช่ทางแล้วนะก็ต้องเปลี่ยนทางละ นะนี่เรียกว่าทบทวนนะทบทวนตรวจสอบชีวิตที่ผ่านมานะเป็นยังไงเห็นข้อดีข้อด้อยเห็นข้อบกพร่องเห็นข้อดีข้อเสีย จุดเด่นจุดด้อยอ๋อ เห็นจุดด้อยก็ต้องรีบแก้ไขจุดดีก็ต้องพยายามปรับปรุงต่อไปทำให้ดีต่อไปนี่เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณคือการเห็นการรู้ โอ้ เห็นแล้ว สิ่งที่ผ่านมามันผิดพลาดบกพร่องเลย ไปตานั่งหลับตา ตามฤาษีชีไพรไม่ใช่แล้ว อันที่หนึ่งบุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปริยาน จุตูปริยานนะก็ทบทวนไปแล้วก็เห็นอาการเกิดการดับ อาการเกิดอาการดับของจิตใจของเราเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวก็นี้เดี๋ยวก็เป็นผีเดี๋ยวเป็นยักษ์เดี๋ยวก็เป็นมารเดี๋ยวก็เป็นเปรตเดี๋ยวเป็นอสุรกาย ยิ่งนึกถึงอะไร นึกถึงความสุขอยู่ในวัง ความสุขโอ้ตอนนี้พิมพาก็สวยพริ้ง ลาหุนก็กำลังน่ารักตอนนี้อายุประมาณ7 ขวบใช่ไหมตอนนี้อายุ7 ขวบแล้ว6 ขวบนะ6 ขวบแล้วบวชพระเจ้าชายบวชมาได้6 พรรษาเนาะ6 พรรษา6 ปี แล้วก็มาทบทวนโอ้ตอนนี้เจ้าชาย ลูกชายของเราก็อายุประมาณ6 ปีนะเรากลับไปอยู่ในวังดีไหมวังสบายกว่านี่เรียกว่ากำลังต่อสู้กับกิเลสต่อสู้กับพญามาร มารก็คือกิเลสนี่แหละถ้าไม่ใช่ว่ามารที่เป็นตัวเป็นตนถือดอกหอกเราเห็นอะไรวาดภาพใช่ไหมถือหอกถือดาบถือมีดถือขวานมาโอ้โห ไม่ใช่ก็คือพระองค์คิดถึงกิเลสมันเกิดขึ้นน่ะเกิดขึ้นโอ้เรามาทุกข์ทรมานทำไมเนี่ย6 ปีไม่ได้อะไรเลยอ่ะ กลับไปอยู่วังซะดีไหมเนี่ยเรียกว่ากำลังต่อสู้กับกิเลสในใจของตัวเองละ ผี มารมันมาล่อ ก็คือเห็นความสุขเห็นความสุขเห็นความพริ้งเพลาของอะไรของอะไร ของพิมพายังมีอยู่นะเนี่ยเรียกว่าราคะเกิดขึ้นละ นะราคะนะกิเลสตัวเนี้ยเรียกว่านาในนะก็บอกมีนาง พญามารส่งนางมา ลูกสาวมากี่คนนะ ลูกสาวมา3 คนมีนางราคะนางตัณหานางราคาละตัณหาราคาและอรตี ตัณหาราคาอรตีตัณหาคืออะไร คือความอยากไงตัณหาก็คือว่าความอยากอยากได้อยากมีอยากดีอยากเด่นอยากกลับไปวังเนี่ยตอนนี้เราต่อสู้ละกิเลสเกิดขึ้นในใจแล้ว นางตัณหาตัณหาความอยากเนาะราคาราคาคืออะไรคือราคะ ความใคร่ความติดในรูปรสกลิ่นเสียงอยู่วังสบายจะกินอะไรก็ได้กินแต่ตอนนี้กว่าจะได้กินต้องไปหาจากชาวบ้านมีคนให้ก็อิ่มไม่มีคนให้ก็อดนะโอ้ทำไมกลับไปอยู่นั่นดีไหม นะมีทั้งรูปรสกลิ่นเสียง นะมีทั้งสนมกันนางข้าทาสบริวารต่อสู้กับใจของตนเอง ชีวิตของตนเองต่อสู้ไปต่อสู้มาเรียกว่าพญามารนางสารอับพญามารส่งลูกสาวมานางตัณหานางราคานางอรตี อรตีคือความขึงเครียดโอ้โหต่อสู้กับกิเลสของตัวเองลำบากเหลือเกินนะ ในที่สุดนี่แหละเห็นการเกิดการดับ ของอะไร ในทั่วไปก็บอกเห็นการเกิดการดับของสัตว์ต่างๆสัตว์ทั้งหลายว่าเกิดนั่นเนี่ยที่จริงเห็นสัตว์ในตน สัตว์ในตนผีในตนกิเลสในตนมารอยู่ในตนนี้แหละเห็นแล้วโอ้มันก็เกิดดับเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวไม่มันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นมันก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปพระเจ้าเห็นก็ทบทวนอย่างนี้นี่เรียกว่า จุตูปตญาณ จุตูปตญาณคือการเห็นการเกิดการดับของกิเลส ไม่ใช่เห็นการเกิดการตายของสัตว์ อะไรก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สำคัญที่สุดคือเห็นตรงนี้แหละเห็นกิเลสที่เกิดในใจของตนเองเนี่ยเห็นผีในตนเห็นมารในตนเห็นเปรตในตน พอพระนี่เรียกว่าญาณที่สองพระเจ้าก็ต่อสู้เนาะต่อสู้กับกิเลสมาร สุดท้ายก็ได้ต่อสู้แล้วก็เรียกว่า สามารถเอาชนะมารได้เรียกว่าอาสวัคย ญาณอาสวัคยญาณคือการกำจัดกิเลส ให้หมดเกลี้ยงกำจัดกิเลสให้หมดสิ้นอันนี้ก็ต้องมีวิธีอีกหลายๆอย่างนะที่จะกำจัดกิเลสกำจัดเนี่ยอะไรเรื่องเนี่ยหลังจากพระเจ้า ได้มาทบทวนตรวจสอบด้วยวิชาสามนี่แหละ วิชาสามนี่เมื่อตรวจสอบทบทวนแล้วได้แล้วก็ โอ้ มันต้องทางนี้ทางเดียวทางนี้ทางเดียวไม่มีทางอื่น ไม่มีทางอื่นในที่สุดพระองค์ก็ออกเผยแพร่พุทธศาสนาในช่วง จริงๆแล้ว สุดท้าย สงครามเกิดขึ้นเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดในตระกูลไหนรู้ป่ะ ในตระกูลอะไร ในตระกูลสากยะ ตระกูลสากยะสุดท้ายตระกูลสากยะ ถูกอะไร ถูกล้างโคตรเลยอ่ะ ถูกล้างโคตรใครรู้บ้างอ่ะ โคตรของพระเจ้าเนี่ยถูกล้างถูกไปปราบเพราะอะไร เพราะเกิดสงครามสงครามจากไหนจากไหนจากสากยะเป็นคนเห็นแก่ตัว สากยะเป็นคนเห็นแก่ตัวยังไง คือ สกุลอีกสกุลหนึ่งเรียกว่าสกุลโลอะไร ตระกูลอะไรลืมชื่อละตระกูลอะไรนะ <laughs> เรียกว่าตระกูลโลโกริยะวงศ์นะโกริยะ ตระกูลโกริยะเนี่ย มันเป็นเพื่อเป็นไอ้คล้ายๆว่าบ้านพี่เมืองน้องบ้านในกันนะ ส่ง ทูตมาเรียกว่าทางสกุลทางไอ้ อะไรนะ สาก โกริยะวงศ์เนี่ยโกริยะวงศ์เนี่ยส่ง สารมาขอแต่งงานกับสกุลของ ศากยะ คือตระกูลของพระเจ้า สุดท้ายเป็นยังไงตระกูลของพระเจ้ายังไง เห็นแก่ตัว ไม่ได้ส่งกษัตริย์ไปเป็นลูกเขยของเมืองโกริยะ
ลูกสาวลูกสะใภ้ค่ะ
ไป ลูกสะใภ้เนาะ <laughs> ลูกสะใภ้
มเหสี
เฮ้ยไม่ใช่ ส่ง
โอ้ลูกสาวไปขอลูกสาวมาเป็นมเหสี
ลูก ส่งเสร็จแล้วปรากฏว่าสากยะเนี่ย ส่งลูกอะไรไป
ลูกค่ะ
ส่งลูกของ
สี
จันทานเนาะส่งของลูกจันทาน
สี
ไปแต่งงานกับ
เกิดจากการฆ่า
วง
ทาสี
เอ
ไปเป็นมเหสีค่ะ
โกริยะวงศ์เสร็จแล้วก็ไปแต่งงาน ชื่อว่าพระเจ้าวิทุนทพะ เป็น ลูกชายนะเป็นเขยเมืองนู้น
เป็นมเหสีพระเจ้าที่ครองเมืองนั้น ทีนี้ก็ได้ลูกชายออกมาเป็นวิทูล
อ๋อ
ค่ะไปเป็นมเหสีนะคะไปเป็นมเหสี
ลูกชายออกมานะ ลูกชายออกมาเสร็จแล้วก็โตขึ้นมาก็นึกถึงย่านึกถึงยายที่อยู่เมืองอะไร เมือง
กบิลพัส
กบิลพัสนะเมือง กบิลพัสคว้ากระรอกมาถึงแล้วป๊อบ สากยะหรือสกุลของพระเจ้าในต้อนรับอย่างดีเลยนะโอ้โหต้อนรับอย่างดีเลย เนี่ยเรียกว่าทำหน้าฉากอย่างดีเลยแต่พอวิทุนทพะ กลับไปแล้ว ยังไม่ถึงเมืองนะแต่ปรากฏว่ามีทหารเนี่ยลืมดาบไว้ ใช่ป่ะ พอลืมดาบไว้ ต้องกลับมาเอาดาบอ่ะ พอกลับมาเอาดาบเท่านั้นเลยนะ ตระกูลของพระเจ้าหรือสากยะตระกูลเนี่ยสากยะวงศ์เนี่ยทำอะไรรู้ป่ะ ทำความสะอาดล้างเอาน้ำนมน้ำลาดเพื่อล้างทำความสะอาดเป็นเสนียดจันไรจันทานมาเนี่ย ทหารเห็นอย่างนั้นปั๊บอุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้ในที่สุดทหารก็ต้องไปทูลไปบอกพระเจ้า อะไรนะวิทุนทพะ วิทุนทพะ เอ้าเป็นอย่างนั้นเหรอ อ๋อวิทุนทพะก็เก็บความแค้นมากเลยโอ้โห ทำกับเราอย่างนี้เหรอ ถือว่าเราเป็นจันทาน <laughs> เป็นจันทานนั่นแหละนะเจ้าชาวิทุนทพะก็เลยรู้เรื่องรู้ราวในที่สุดเก็บความแค้นในที่สุดก็ เป็นยังไง ก็ ยกกองทัพมา ยกทหารมา มาปราบ ศากยวงศ์เรียกว่าล้างโคตรเลยนะศากยวงศ์ล้างโคตรเลยไม่เหลือเลยนะ <laughs> ที่เหนือนี้ก็จะกระจายว่างั้นล้างโคตรศากยะหมดเลยเพราะงั้น ในที่สุดก็นี่แหละสงครามมันเกิดขึ้นการรบราฆ่าฟันทำให้มันตายทำให้มันเสียเจ้าชายไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะแล้วก็เป็นยังไง พวกเราไอ้วิทูรพะเป็นยังไงตายไหม
ไม่ตายตาย
ตายนี่นะ
ตายเป็นแม่น้ำ
อ้าวแม่ปรากฏว่าฝนตกใหญ่น้ำ
น้ำป่า
น้ำป่าไหลหลากมาแบบ
กวาดหมดเลย
กวาดตอนทหารเรียบเกลี้ยงตายหมดเลย
จมน้ำตายหมด
นี่อันนี้คือ ประวัติของพระพุทธเจ้านะ ประวัติของพระพุทธเจ้ามันเป็นเรื่องมีราวเพราะงั้นนะที่เจ้าชายออกที่พระพุทธเจ้าออกบวชนะบวชเพราะไม่เห็นด้วยกับการรบราฆ่าฟัน ไม่เห็นด้วยกับการในปกการแบบแบ่งชนชั้นวรรณะเนี่ยพระเจ้าเห็นแล้วมันไม่ได้มันไม่ไหวขืนอยู่ต่อไปนะเรามีส่วนในการที่ต้องมาทำสงครามทำให้คนตาย มีความสุขอยู่บนกองเงินกองทองก็จริงแต่นั่งบนความทุกข์ ของสังคมนั่งอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นนะเพราะงั้นนี่แหละพระเจ้าการที่พระเจ้าออกบวชไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรที่จริงออกบวชเรื่องการบ้านการเมืองนี่แหละ มันไม่ยุติธรรมมันไม่เป็นมันไม่ คือมันทำให้คนลำบากในที่เจ้า พระเจ้าพยายามจะทำให้มันสงบคือไม่ให้มีการบ้านไม่ให้มีการลบราฆ่าฟันได้ไหมให้มีการต่อรองให้มีการพูดคุยกันได้ไหมส่งพูดคุยได้ไหม เจ้าชายพวกนั้นก็เห็นอะไร เจ้าชายพวกนั้นเห็นว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นคนขี้ขลาดเป็นคนอ่อนแอ เป็นคน อ่อนแอไม่สมเป็นลูกผู้ชายดูถูกเหยียดหยามเจ้าชายก็ยอมไม่รู้จะทำไงคือขืนอยู่ต่อไปอย่างนี้มันก็ ทำให้ ไม่สามารถแก้ปัญหาสังคมได้ในที่สุดเจ้าก็ออกบวชนะออกบวชก็มานี่แหละมาใช้ในที่สุดก็พระเจ้าก็ใช้ธรรมะ เพื่อแก้ปัญหาสังคมนี่แหละ นะใช้ธรรมะมาแก้ปัญหาสังคมเพราะฉะนั้น สังคมทุกวันนี้เหมือนกันนะสังคมทุกวันนี้ก็ นักการเมืองทุกวันนี้นักการเมืองนี่ก็กลายเป็นว่านักกินบ้านกินเมือง <laughs> เจ้าชาย อิสระออกมาก็เพื่อนี่แหละเพื่อจะมาช่วยสังคม ช่วยอย่างนั้นไม่ได้อยู่อย่างนั้นมันช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะ ต้องออกมาอย่างนี้แล้วก็มาทำประชาธิปไตยมาทำอะไรได้ มาทำแบบพระพุทธเจ้าก็ประกาศรัฐอิสระหลังจากที่เจ้าชาย ออกบวชแล้วคนที่เข้ามาบวช จะเป็นฐานะไหนก็ตามจะเป็นกษัตริย์ก็ตามจะเป็นจันทานก็ตามเมื่อมาบวชในพุทธศาสนาพระเจ้าว่าเหมือนน้ำใน อะไรทุกทิศน้ำน้อยน้ำใหญ่น้ำไหลๆสุดท้ายเมื่อมารวมกันใน สมุทรสาครในมหาสมุทรก็จะกลายเป็น แม่น้ำเดียวแม่กลายเป็นแม่น้ำเดียวคือแม่น้ำมหาสมุทร คือมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีชนชั้นไม่มีวรรณะ นะใครบวชก่อนคนนั้นก็ถือว่า เกิดก่อนคนนั้นก็เป็นพันเตนะคนที่มาหลังก็เลยพออาวุโส อะไรพวกนี้แหละพระเจ้าก็สามารถ แก้ชนชั้นได้เลยคนที่มาจากวรรณะกษัตริย์พราหมณ์อะไรก็แล้วแต่ ครั้งหนึ่งนะเจ้าชายหกรูปหกองค์เนาะ มาบวชพร้อมกับ อะไรพร้อมกับ ช่าง กัลบกอุบาลีอ่ะ ก่อนจะบวชเนี่ย เจ้าชายเหล่านั้นต้องอนุญาต ให้ อุบาลีหรือช่างตัดผมเนี่ยเข้าบวชก่อน พอบวชแล้วพอบวชช่างตัดผมบวชแล้วเจ้าชายจึงบวชทีหลังเจ้าชายบวชทีหลังเจ้าชายต้องมากราบ ช่างตัดผมช่างกัลบกคือ อะไรนะอุบาลี เพราะงั้นพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงจากชนชั้นได้ นะจากชนชั้นมาอยู่แล้วก็จาก จากอะไรอีกจากชนชั้น ทำระบบประชาธิปไตยสามารถสร้างรัฐอิสระขึ้นมาได้ รัฐอิสระคือประกาศตนเป็นอิสระไม่ขึ้นกับพระเจ้าแผ่นดินแล้วพระเจ้าแผ่นดินยกให้เลยนะ พระเจ้าแผ่นดินยกให้ประกาศรัฐอิสระได้แล้วก็ สร้างระบบสาธารณโภคีได้ เป็นระบบสาธารณโภคี ในสมัยนั้นก็เป็นระบบของสงฆ์ ไม่ได้เป็นสังคมทั่วไปพระเจ้าสามารถทำระบบสาธารณโภคีทุกอย่างที่ได้มาเป็นของกลางเป็นของส่วนรวมเรียกว่าในระบบสงฆ์เรียกว่า ของกลางเรียกว่าอะไรนะเรียกว่า ระบบสงฆ์อะนะทุกอย่างเรียกว่าเป็นของสงฆ์ สังฆทาน คนที่เอามาถวายก็เรียกว่าสังฆทานมารวมเป็นของกลางเป็นส่วนเดียว สมัยนั้นสมัยพระพุทธเจ้าสามารถทำ สาธารณโภคีได้มาถึงยุคปัจจุบันพ่อท่านได้เดินตามรอยของพระพุทธเจ้า เดินตามรอยสานต่อระบบสาธารณโภคีก็คือมาทำใน จากวงฆราวาส จากระบบสงฆ์ก็มาถึงระบบของ ฆราวาสได้ ในสังคมของชาวอโศกเราทุกที่ทุกบวรเป็นระบบสาธารณโภคีเพราะงั้นพ่อท่านทำได้นะเอาละเอาวันนี้ก็พูด เรื่องอะไรนะอาตมาจะสอนเด็กนะสอนเด็กวิชาพุทธศาสนาจะสอนพุทธประวัตินะอาตมาจะทำเป็นสารคดีอาตมาจะทำเป็นสารคดีพุทธประวัติไม่ได้สอนว่าต้องเดิน7 ก้าวต้องเดินอย่างนี้นะนี่ สนุกอาตมาแล้วก็จะมีอาตมาจะมีไอ้คลิปมีวิดีโอมีอะไรให้ดูมาประวัติของพระเจ้าแล้วก็อาตมาก็ทำหนังสือนี้เรียกว่าหนังสือพุทธประวัติแล้วก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งหนังสือคำสอนนะเรียกว่าคำสอนของพระเจ้ามีอะไรบ้างนะเรียกว่าสอนทั้งพุทธประวัติสำคัญคือเพราะว่าทุกวันเนี่ยเขาไม่ได้รู้นะอาตมาจะสอนแบบนี้แหละสอนแบบนี้อาตมาพูดอย่างนี้ แต่ว่าก็จะมีคลิปมีสารคดีเราเขียนแล้ว
ยกเลิกแล้ว ยกเลิกการสอนศาสนา
อาตมามาใหม่ อาตมามาใหม่ อาตมาจะทำเป็นสารคดีให้เด็กได้ดูได้ชมได้เป็นเขียนเรียบร้อยละเขียนสารคดีเรียบร้อย อาตมาก็เป็นนักเขียนนะนักเก่งกันนะเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณโมทนาสาธุกับทุกๆคนเจริญธรรม
สาธุค่ะ
อุ้ย
เราขอบพระคุณ